มาพี่น้องหยอดกดพี่น้อง ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้อง ห้องหึมหึมมาแล้ว จักสิหยอดท่านบ่ท่านพี่น้อง ฝนกะสิมาเพราะฝน เล็งแล้วพี่น้อง กรีดยางนาฝนกันสิละพี่น้อง ต้องเล็งกับ บอกกับฝนพี่น้อง เสียงฟ้าห้องพี่น้อง มืดครึมมืดครึม ฟ้าก็ห้อง กำลังมืดมาแล้วพี่น้อง ฟ้าห้อง ฟ้าลองฟ้ามืดมาแล้วพี่น้อง โอ้แหล่ปื้อปื้อมาแล้วพี่น้อง โอเคแล้วครับพี่น้องซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหยอดกดให้มันแล้วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเป็นสิบท่าน ฝนตกพี่น้อง โอเคนะครับผมซ้ำนี่ครับสวัสดีครับ